สวัสดีค่ะ มาพบกับทัวร์ป่า Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมบางคนเขาก็ฟังภาษาเหนือไม่รู้เรื่องเนาะ แต่ว่าเป็นคนเหนือก็จะพูดภาษากลางแบบติดเหนือหน่อยๆนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้จะพามาพบกับสมุนไพรที่สามารถรักษาโควิด-19 ได้นะคะ มาชมกันค่ะว่าเป็นสมุนไพรอะไรนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ ฟ้าทลายโจรเป็นพืชล้มลุกฤดูเดียว มีถิ่นกำเนิดในอินเดียและศรีลังกา โดยตำรายาโบราณของไทยจัดเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ที่สามารถหารับประทานได้เอง ก็สูงประมาณนี้ละค่ะ ประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 70 เซนติเมตรนะคะ ต้นนี้กำลังดอกค่ะ แพร่พันธุ์ง่ายปลูกง่ายเลยค่ะ นี่ถ้าหากมันเป็นเมล็ดนะคะ แล้วก็มันก็จะตกกับพื้นแล้วมันก็จะออกเลยอะค่ะ เพราะว่ามันปลูกง่ายค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่นะคะ เขาจะมีรสขมค่ะ มีฤทธิ์เย็นจึงช่วยลดความร้อนจากพิษไข้ มีสรรพคุณบรรเทาอาการหวัดและเจ็บคอ เป็นสมุนไพรที่ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ พ.ศ. 2542 จากงานวิจัยของคลินิกการแพทย์พบว่าฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการรักษาอาการของโรคติดเชื้อเฉียบพลันของระบบทางเดินหายใจ เช่น อาการไอและเจ็บคอ สามารถระงับอาการอักเสบ เช่น คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ และขับเสมหะได้ดีอีกด้วยนะคะ แก้อาการติดเชื้อระบบทางเดินอาหาร เช่น อาการปวดท้อง ท้องเสีย เป็นบิด และกระเพาะลำไส้อักเสบก็ใช้ได้นะคะ กรมการแพทย์และการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และองค์การเภสัชกรรม ร่วมกันทดสอบ ฤทธิ์ของสารสกัดจากฟ้าทลายโจร ต่อการติดเชื้อของไวรัส ผลการศึกษาพบว่าฟ้าทลายโจรนั้นไม่มีฤทธิ์ป้องกันการติดเชื้อของโควิด -19 นะคะ ฟังให้ดีนะคะท่านผู้ชม ไม่มีฤทธิ์ป้องกันนะคะ แต่สามารถยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสในเซลล์ที่ติดเชื้อได้นะคะ จึงมีแนวโน้มที่จะสามารถรักษาอาการของโควิด -19 ได้ค่ะ ต่อมาได้มีผลการศึกษาวิจัยของกรมการแพทย์และการแพทย์ทางเลือกร่วมกับคณะแพทย์ศิริราชพยาบาล องค์การเภสัชกรรม สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และโรงพยาบาลสมุทรปราการ ที่ทำการทดลอง สกัดสารจากฟ้าทลายโจรแบบเข้มข้น เขาเอามาทดลองนะคะ แล้วก็ใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 ระดับความรุนแรงน้อย แสดงอาการของระบบทางเดินหายใจเล็กน้อย เช่น ไอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยและลำบาก โดยไม่มีภาวะการติดเชื้อในปอดจำนวน 6 ราย เขาเอามาทดลองกับคนไข้นะคะจำนวน 6 ราย ผลการศึกษาเบื้องต้นพบว่าผู้ป่วยทุกรายมีอาการดีขึ้น อาการของโควิด -19 ลดน้อยลง รวมทั้งจำนวนไวรัสในร่างกายก็ลดน้อยลง ทั้งนี้พบว่า 3 ใน 6 ของผู้ป่วย หลังรับประทานยาสกัดจากฟ้าทลายโจรไม่พบไวรัสหลังรักษาครบ 5 วัน จึงได้มีการวิจัยทดลองเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ผลออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจ นี่เรามาดูการรับประทานนะคะ ว่ารับประทานอย่างไรเนาะ รับประทานครั้งละ 500 มิลลิกรัม วันละ 4 ครั้งหลังอาหาร และก่อนนอน หรือรับประทานครั้งละ 1 แคปซูล วันละ 3 ครั้งหลังอาหาร เดี๋ยวนี้เขามีขายนะคะที่ร้านขายยาค่ะ มันจะเป็นกระปุกอะค่ะ เวลาไปซื้อก็ดูที่สลากดูว่า มันหมดอายุหรือยัง แล้วก็ ดูว่าผลิตวันเดือนปีผลิตเนาะ แล้วก็ มีเอกสารกำกับยาไหม ถ้าไม่มีก็ อย่าซื้อมารับประทานนะคะ เพราะก็มันจะเป็นอันตรายเนาะ แล้วก็รับประทานต่อเนื่องกัน 3-5 วันนะคะ หลังรับประทานฟ้าทลายโจรได้ 3 วัน หากอาการไม่ดีขึ้นหรืออาการรุนแรงเนาะ ระหว่างใช้ยา ควรไปพบแพทย์ด่วนเลยนะคะ ถ้าหากว่า 3 วันอาการเราไม่ดีขึ้น รุนแรงขึ้นกว่าเดิมเนาะ เราต้องไปพบแพทย์ ก่อนจะซื้อฟ้าทลายโจรควรดูข้อมูลผู้ผลิต วันเดือนปีที่ผลิตและ วันที่หมดอายุ แล้วเดิน มาดูข้อควรระวังในการใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ ฟ้าทลายโจรไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันต่ำ ภาวะตับและไตไม่ดี คือว่าคนที่เป็นความดันต่ำ เป็นโรคตับแล้วก็โรคไตนี่ก็ ไม่ควรใช้นะคะ ก็ห้ามใช้ในสตรี ที่มีครรภ์หรือสตรีที่ต้องให้นมบุตร ใช้ไม่ได้นะคะ ห้ามใช้ในผู้ที่แพ้ฟ้าทลายโจร บางทีเราก็ ไม่รู้เนาะว่าเราแพ้หรือว่าไม่แพ้ ถ้าหากว่า รับประทานไปแล้วมีผื่นขึ้น ปากบวม ตาบวม แล้วก็หน้าบวม นี่แสดงว่าเราแพ้เนาะ ก็ไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ถ้าหากมีอาการ ที่ พูดไปนี้นะคะ ไม่ควรใช้ฟ้าทลายโจรเป็นเวลานานเกิน 7 วันนะคะ เพราะว่า ฟ้าทลายโจรนี้เป็นยาเย็นเนาะ เนื่องจาก อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด แขนชา หรืออ่อนแรงจากภาวะเย็นเกินของร่างกาย เพราะว่า ฟ้าทลายโจรนี้เป็น ยาเย็นเนาะ ถ้ารับประทาน ต่อเนื่องนาน มันก็จะทำให้ร่างกายภายในเราเย็น มันก็จะไม่ดีเป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะคะ สำหรับผู้ที่กำลังรับประทาน ยา กันเลือดเป็นลิ่ม ก็รับประทานไม่ได้นะคะ หรือว่าทานยาต้านการ จับของเกล็ดเลือด แล้วก็ยาลดความดันโลหิต ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน ผู้ที่มีไข้สูงก็ไม่ควรรับประทานนะคะ ก็ทิ้งท้ายไว้นะคะ สมุนไพรทุกอย่างเนาะมันก็มีทั้งคุณ ทั้งโทษ ก่อนที่เราจะ รับประทานยาอะไรเข้าไปเราก็ ศึกษาให้ดีก่อนว่า เหมาะกับเราไหม ต้องไปปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรเนาะแพทย์แผนไทยอย่างนี้เขา เชี่ยวชาญในด้านสมุนไพร แล้วก็เราก็จะทานแล้วก็ไปปรึกษาเขาก่อนเนาะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ